การสั่งสมบุญนี่นะ บ่ได้สั่งสมเพื่อว่าสิได้เป็นนั่นได้นี่เด้ บ่ได้สั่งสมเพื่อว่า สิให้เป็นให้ได้เด้ สั่งสมเพื่อสะสาง สะสางความยึดมั่นถือมั่นสะสางความเห็นแก่ตัว สะสางในสิ่งที่ตัวเองบ่รู้ นั่นแหละ คือการคำว่ารู้ธรรมนี่เห็นธรรมนี่มันบ่ได้แปลว่าท่องจำได้หลายเด้ บ่ได้แปลว่า ต้องจำได้หลายๆขนาดจำได้หลายๆแม้กระทั่งว่าตีความหมายได้ถูกต้องก็ตาม ต้องละอารมณ์ความรู้สึก ของตัวเองออกให้มันได้ต่างหาก บ่ได้แม่นว่าศัพท์นี่แปลว่าจั่งซี้ตีความหมายถูกต้อง ลงความเห็นถูกต้องโอ้มันเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าบ่รู้อารมณ์เจ้าของ เนี่ยจั่งว่าบ่แม่นว่าเฮาสิมา สั่งสมเพื่อสิให้มันได้ ได้ดีมีเป็น เฮาสั่งสมเพื่อสะสางบ่ได้อิหยังเลยเด้ บ่แม่นว่าสิให้ได้อิหยังจักอันจักอย่างบ่มีเลย แล้วละอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของเองที่มันเคยมี มาก่อน มีความรักมีความเกลียดมีความโกรธมีความโลภ นั่นแหละหลง วังวนอยู่กับความคิดเห็นเจ้าของเอง เว้าอีกอย่างหนึ่งคือว่าเฮาสิมาละความคิดเจ้าของเด้ คนเฮามันเปลี่ยนไปตามความคิด คิดว่าอันนี้ถูกเกิดอารมณ์พอใจในว่ามันถูกก็เลยเว้าไปตามนั้นเฮ็ดไปตามนั้น <coughs> หมายถึงว่าคำว่ารู้ธรรมเห็นธรรมบ่ได้แปลว่าท่องจำได้หลายตีความหมายได้ถูก ตีความหมายถูก แต่ว่า บ่ฮู้ว่าอารมณ์เจ้าของนี่ยึดหรือบ่ยึดต่างหากนี่นะ บอกว่าเฮามาสั่งสมเพื่อสะสาง บ่ได้สร้างไว้เพื่อว่าสิได้ให้เอาเพื่อว่าสิให้เป็น สร้างไว้เพื่อปล่อยเพื่อวางทั้งเบิดเลย เป็นหยังคือว่าสั่งสมเพื่อสะสางสั่งสมบุญเสียสละความเห็นแก่ตัวเสียสละในสิ่งที่เจ้าของมีอยู่อย่างเช่นการให้ทานเงินทองสมบัติต่างๆอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งที่อยู่อาศัยและเครื่องอื่นๆอันเป็นเครื่องประกอบคือเงิน ประกอบเพื่อให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นสิ่งนี้ขึ้นอย่างเช่นสร้างสถานที่ อันเป็นวัด อันเป็นสถานที่รองรับพระสัทธรรมศาลาขุดบ่อน้ำปลูกต้นไม้ สร้างถนนอันนั้นอันนี้ต่างๆ ให้มันเห็นความลึกเข้ามา ในความยึดมั่นถือมั่นของสองให้มันเห็นความลึก ว่าเฮายังติดตามไปเป็นเจ้าของอยู่บ่ในของทาน เฮายังหวังว่าเฮาสิได้เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่บ่ในสิ่งที่เฮา ทานไปแล้ว ให้ไปแล้ว หรือหวังว่าให้มันได้อันนั้นได้อันนี้อยู่บ่ นี่แหละ จึงบอกว่าบ่แม่นว่าสั่งสมเพื่อว่าสิได้ให้ได้ ให้ดี ให้มี ให้เป็นเด้ เพื่อสะสางความเห็นแก่ตัว สะสางความคิดเห็นของเจ้าของพร้อม ว่าเฮาคิดผิดหรือเฮ็ดถูกนะ ทั้งเบิดนี่เฮาเฮ็ดเพื่อปล่อย ปล่อยวางทั้งเบิด <coughs> คือธรรมดาแหละ ทานทีแรกก็หวังให้ได้ให้เป็น ต่อมาทานนี่เป็นตัวล่อเข้ามาให้ฟังธรรม เพิ่นก็แสดงแจกแจงอานิสงส์มากมายมหาศาล <laughs> คำว่าแจกแจงอานิสงส์ คนเลยไปหลงในตัวอานิสงส์ ถ้าเจ้าทานได้นี่ เจ้าสิได้เป็นอันนี้ ได้เป็นเศรษฐีมั่ง เกิดมาภพใดชาติใด บ่ทุกข์บ่ยากมั่ง บ่นั่นบ่นี่มั่ง ส่วนมากเฮาบ่ค่อยแจกแจงเรื่องจั่งซี้ เฮาให้ละออกเลย เกิดมาชาติใดเป็นหยังก็ซ่าง รวยก็ตาม ทุกข์คือเก่า บ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วยบ่ เจ็บปวดป่วยพลัดพรากจากสิ่งที่รักคือเก่าเนี่ย เฮาจึงว่า แต่ว่าให้ทาน ทานโดยบ่หวังสิ่งใดบัด บ่หวังผลในทาน บ่มีจิตผูกพันในทาน บ่มีความหวังผลว่าให้ได้นั่นเป็นนี่อีก และจึงว่าให้สละให้มันขาดออก ขาดออก ว่า <coughs> เฮาสิเห็นอารมณ์เฮาว่า เอ้า ถ้าบ่ทานนั่น ถ้าบ่ทานนั่น เพิ่นคือว่าได้บุญจั่งซั้น ได้เป็นนั่น ได้เป็นนี่ซั้น นั่นแหละ เพื่อสิให้เขามาเห็นคำว่าความยึดมั่นถือมั่นในความอยากได้และอยากเป็น รวมแล้วก็คือ แม้กระทั่งว่าการปฏิบัติธรรมนี่ ก็บ่แม่นว่าปฏิบัติให้มันได้หยังเป็นหยังคือกันเด้ บ่แม่นว่าเป็นผู้ได้อภิญญาสมาบัติ เป็นผู้ระลึกชาติได้ หูทิพย์ตาทิพย์แบบนั้นแบบนี้ บ่แม่นให้มันได้จั่งซั้น บ่ได้ให้มันเป็นผู้วิเศษ แต่ว่าล่ะ บ่ได้มีอิหยังได้ บ่มีอิหยังเป็น ให้มันเห็นอารมณ์เจ้าของที่ว่ายังละความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจได้หรือยัง เพื่อว่าสิปล่อยตัวนี้ต่างหาก <coughs> จึงบอกว่าสั่งสมเพื่อสะสาง เพื่อปล่อย เพื่อวาง เพื่อปฏิบัติธรรมหรือสร้างบารมีมาทั้งเบิด เพื่อสิให้มันได้นั่นได้นี่ก็บ่แม่นอีก มันต้องบ่ได้หยังเลย บุญอันสูงสุด กุศลอันสูงสุด คือบ่มีบุญ บ่ได้หวังบุญ ว่าสิไปเกิดเป็นนั่นได้นี่ เข้าใจบ่ล่ะ ปล่อยให้บัดเลย ให้เข้าถึงคำว่าบุญจริงๆเถอะนา บุญคือความสงบเย็น ถ้าสงบเย็นแล้วแสดงว่าบ่ได้คิดหยังอยากได้หยัง หมดความปรารถนาได้บุญ หมด เบิดเลย คนเฮาถ้าบ่มีความหวัง บ่มีความปรารถนาแล้ว เบิดความปรารถนาแล้ว <coughs> มันบ่ว่าไปลักไปตีไปจี้ไปปล้นไปฆ่าไผเด้ มันบ่มีอารมณ์ มันบ่มีเครื่องล่อให้เฮาไปเอามาเพื่อ จักว่า คนไปหาปล้นจี้ฆ่าลักเงินลักทอง หรือว่า ทำได้ทุกอย่าง เพื่อหยัง เพื่อสนองตัณหาคือความอยากของเอง เนี่ย อยากในอารมณ์นั่นแหละ ตัวที่เด่นที่สุดก็คือกามราคะนั่นแหละ ความยินดีพอใจในรูป ลักษณะท่าทางของบุคคลที่เราพอใจ รส กลิ่น เสียง ของบุคคลที่เราพอใจ ตัวนี้หนักกว่าหมู่ ตัวนี้แหละตัวล่อให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด ตัวเดียวนี่ละ ถ้าผู้ใดละตัวนี้ได้ เข้าถึงตัวนี้ได้ รู้ทันตัวนี้ได้ ก็เป็นอันว่าบ่เกิดอีก นั่นแหละ ถึงบอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดเพราะความรักความอาลัยเนี่ย มากมายที่สุดตัวนี้ <coughs> เพราะว่ามีความหวัง แต่ว่าอาชีพสิเป็นสุจริตโดยทางโลก แต่ว่าอาจจะเป็นทุจริตโดยทางธรรมก็ได้เด้ จักว่าล่ะ นี่แหละเพิ่นถึงบอกว่า ให้ระลึกนึกเบิ่งคักๆ ว่าเฮาไปติด เฮาไปสร้างเวรสร้างกรรมไว้กับสิ่งใด กามราคะ ความยินดีพอใจในสิ่งที่ตัวเองชอบ กามะกาเมเนี่ย คือความพอใจของตัวเองเด้ กามะกาเม อย่าลืม พอใจในรูปรส กลิ่นเสียงสัมผัส และอารมณ์ความรู้สึกที่ตัวเองพอใจ ยินดีพอใจ แม้นสิเฮ็ดอาชีพว่าถูกต้องโดยทางโลก แต่ว่าก็ผิดโดยทางพระนิพพานอยู่นะ นั่นแหละจึงหลายๆอย่างเฮาให้เบิ่งลึกเข้ามา ลึกเข้ามา ลึกเข้ามาเห็นความพอใจของเฮาตัวนี้เอง ที่เฮ็ดให้เฮานั่นน่ะ เฮ็ดได้ทุกอย่าง ฆ่าคนก็ได้ ลักของคนก็ได้ ปล้นจี้ฆ่า ขี้ตั๋วให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินก็ได้ กินเหล้าเมายาก็ได้ เป็นบ้าเป็นบอดไปก็ได้ ได้ทั้งเบิด เฮ็ดผิด เห็นบ่ล่ะ คำว่ากาเมนี่ กระทำตามอารมณ์ความยินดีพอใจของตนเด้ บ่แม่นว่าแต่สิไปผิดลูกผัวไผเมียไผเด้ การผิดมันบ่แม่นผิดได้ง่ายๆเด้ มันต้องสมยอม ยินยอมซึ่งกันและกัน โดยอารมณ์ของเจ้าของเด้ บ่แม่นว่าสิไปปั๊มเอาได้ง่ายๆ หรือว่าเห็นปั๊บสิเอากันได้โลดก็บ่แม่นเด้ จั่งซั้นแหละ แต่สิสมยอมหรือบ่ยินยอมก็ซ่าง ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เวียนว่ายตายเกิดคือเก่านั่นแหละ คือเก่า ทำอาชีพสุจริต บ่ได้ติดคุกติดตารางหยังก็ซ่าง แต่ว่าเบิ่งอารมณ์ที่เฮายึดอยู่นั่นโลด อิหยังก็ดี มันสุจริตโดยธรรมก็ซ่าง มันสุจริตโดยโลกก็ซ่างบัดนี้ แต่ว่าถ้ามันบ่ปล่อยตัวนี้ออกนี่ อารมณ์ความพอใจในรสแห่งกามนี่ ก็เกิดคือเก่านะ จั่งว่า บัดนี้เฮาสิควบคุมความรู้สึกนึกคิดเฮาได้จั่งใด เมื่อทุกคนตั้ง หรือว่า ตัดอารมณ์ความอยากได้อยากดี บ่แม่นตัด บ่ทันได้ตัด แต่ว่าเห็นจริงตามความเป็นจริงซะก่อน คือสัมมาทิฏฐิ แล้วก็มาเห็นว่ากูนี่บ่อยากเอาหยังอีกแล้ว กูบ่อยากได้อิหยัง กูบ่อยากเป็นอิหยัง แต่ว่าอารมณ์มันยังเกี่ยวอยู่เด้ ความเห็นนี่ถูกต้องตรง ความเห็นนี่ตรง ตรงว่าต้องเป็นจั่งซี้ ต้องเฮ็ดแบบนี้ แต่เฮ็ดแบบนี้ได้แบบนี้ จั่งสิเป็นแบบนี้ นี่แหละคือความเห็นถูกต้องตรงโดยชอบธรรม เป็นสัมมาทิฏฐิจั่งซี้ แต่ว่าอารมณ์มันยังมีอยู่นี่ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิระงับอารมณ์ได้ นี่ต่างหาก เฮาต้องฝืนมัน คือการอยู่กับลมหายใจนั่นแหละ อยู่ดูเข้าดูเข้ามันก็เกิดความเคยชิน ทำความรู้สึกนึกคิดอยู่กับลมหายใจอย่างเดียว เฮ็ดไปเถอะ คำว่าละนี่คือมันลืม มันลืมคิดถึงไหม มันลืมคิดถึง จิตบ่มีหม่องตั้ง จิตคือความจำแน่ คือสังขารแน่ คือเบิดทุกอย่างในหั่นแหละ <coughs> จิตก็เลย มันก็ลืม มันลืมคิดฮอดผู้นั้น ลืมคิดฮอดบุคคลสัตว์สิ่งของที่เฮาพอใจไหม อยู่กับลมดูเข้าดูเข้า มันก็บ่คิดฮอด แต่มันก็เกิดความเคยชินเข้า ชินเข้า ความคิดเฮาเลยบ่ได้ไปถึงหม่องใด บ่ได้ไปติดไปชินกับผู้ใด นั่นล่ะ จั่งซั้นแล้ว เมื่อบ่ติดบ่ชินแล้ว มโนภาพ นึกและจินตนาการให้ก่อเกิด มันก็เกิดบ่ได้ วิญญาณในความรู้สึกอันเป็นที่พอใจและบ่พอใจ มันก็เกิดบ่ได้ ก็เรียกว่าดับวิญญาณก็แม่น เรียกว่าดับสังขารก็แม่น ดับคิดก็แม่น เนี่ย มันก็เบิดความรู้สึกในความ